คำถาม ที่คุณครูถามเราผิดมาโดยตลอด คำถามนั้น คืออะไร คลิปนี้ จะทำให้คุณรู้ครับ ผมได้เจอบทความหนึ่งของจอห์น เลนนอน นักร้องนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากหนังสือโรเบิร์ต คิโยซากิ ของเรียนไม่เก่งเป็นเจ้านาย เรียนแทบตายเป็นได้แค่ลูกจ้าง จอห์น เลนนอนเล่าว่าตอนเขาอายุได้5 ขวบ คุณแม่ของเขาจะสอนเขาเสมอว่าความสุขคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต จอห์น เลนนอนเล่าว่าตอนเขาอายุได้5 ขวบ คุณแม่ของเขาจะสอนเขาเสมอว่าความสุขคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เมื่อเขาไปโรงเรียน คุณครูของเขาก็ถามกับนักเรียนในห้องว่า นักเรียนโตขึ้นนักเรียนอยากเป็นอะไร เพื่อนหลายๆคนของจอห์น เลนนอนก็มีคำตอบเหมือนคนทั่วไปครับ อยากเป็นแพทย์ อยากเป็นหมอ อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นตำรวจ ทหาร นายธนาคาร ผู้บริหาร นักธุรกิจ นักกฎหมาย ผู้พิพากษาต่างๆ นานากลับกันกับจอห์น เลนนอน พวกเรารู้ไหมครับ เขาตอบคุณครูของเขาไปว่ายังไง เขาตอบว่าคุณครูครับ โตขึ้นผมอยากเป็นคนที่มีความสุข คุณครูก็ตอบกลับจอห์น เลนนอนไปว่า จอห์น เลนนอนไม่เข้าใจคำถามของครูเหรอ เปล่าเลยครับคุณครู คุณครูนั่นแหละที่ไม่เข้าใจชีวิตของตัวเอง หลังจากที่ผมได้เจอบทความนี้อ่านและก็ทำความเข้าใจ มันทำให้ผมได้ค้นพบตัวเองครับ ผมได้ค้นพบตัวเองว่าตั้งแต่เราเด็กเนี่ยนะ ตั้งแต่เราเด็กจนเราเติบโตเป็นวัยรุ่น หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ทุกวันนี้เนี่ย เรามักจะถูกตั้งคำถามว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไร ซึ่งไม่แปลกที่มันจะทำให้เรา เติบโตขึ้น มาจนถึงทุกวันนี้ชีวิตเราต้องเจอ กับงาน งานและก็งาน แต่เรามักจะไม่เคยถูกถาม ด้วยคำถามที่ว่าโตขึ้นเราอยากมีชีวิตแบบไหน ชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่สุขสบาย ชีวิตที่มีอิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางด้านของเวลา มีสุขภาพที่ดี มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างสังคมรอบตัวที่ดี เราไม่เคยถูกตั้งคำถามแบบนี้ ถ้าเด็กหลายๆคนถูกตั้งคำถามแบบนี้ ตั้งแต่เด็กผมเชื่อว่าเขาเติบโตขึ้น เขาจะเป็นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ที่มีความสุขมากขึ้นครับ ผมอยากฝากบทความหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เจอในหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ เขาบอกว่าเราเกิดมามีชีวิตไม่ได้มีงาน ดังนั้นเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่เพื่อการทำงานนะครับ อย่างที่จอห์น เลนนอนได้บอกนะครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ก็คือชีวิตที่มีความสุขไม่ใช่ชีวิตที่มีแต่การงาน แล้วผม อยากถามทุกคนนะครับว่าความสุขของพวกเราคืออะไร เรานิยามความสุขในแบบของเรายังไง อยากให้พวกเราช่วยกันคอมเมนต์นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ความสุขของผมคืออะไร ผมนิยามความสุขของคุณแบบไหน ก่อนอื่นผมจะถามก่อนว่าทุกวันนี้ คุณ ทำงาน เพื่ออะไร แน่นอนคำตอบ หลายๆคำตอบมักจะตอบว่าฉันทำงาน นี้เพราะฉันรัก ฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันชอบ แต่ผมไม่เชื่อแบบนั้นครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วทำงานนั้นทำงานนู้นทำงานนี้เพื่อเงิน อย่าปฏิเสธเลยครับ ว่าคุณ ทำงานเพื่อเงินครับ และผมจะมานิยามว่าความสุขของผมคืออะไร ในเมื่อผมบอกว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่เพื่อการทำงาน แน่นอนครับ สิ่งแรกที่ผมต้องมี ก็คืออิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางด้านการเงินในที่นี้หมายถึงว่าผมสามารถใช้จ่าย หรือว่าทำประโยชน์ ให้กับตัวเองหรือสังคมโดยที่ผมไร้ซึ่งความกังวลเกี่ยวกับเงิน เมื่อผมมีเงินมากขึ้น มันก็ทำให้ผม มีเวลามากขึ้น อย่างที่สองก็คือ ผมจะต้องมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ทุกวันนี้นะครับ ถ้าคุณมัวแต่หาเงิน แล้วคุณไม่มีเวลา ที่จะไปใช้เงินที่คุณหามา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับ และเมื่อผมมีเงินทำให้ผมมีเวลา และเมื่อผมมีเวลามันทำให้ผมมีโอกาสที่จะใส่ใจตัวเอง ใส่ใจครอบครัวมากขึ้น 3 สิ่งที่ผมต้องมีก็คือสุขภาพที่ดีนะครับ วันนี้อย่างที่ผมได้เห็นนะครับ หลายๆคนทำงานมาทั้งชีวิต ไม่มีเวลาไปใช้เงิน หรือว่าบางคนนะครับ ทำงานมาทั้งชีวิต เอาเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตไปรักษาตัวเองในโรงพยาบาลนะครับผม นี่คือ ในมุมมองของผมนะครับ ผมนิยามความสุขของผมเป็นแบบนี้ และเมื่อผมมีทั้ง3สิ่งนี้ การเงิน เวลา สุขภาพ มันก็จะทำให้ผมมีความสุข 100% คุณคิดดูสิ ถ้าวันนี้วันคุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ชีวิตคุณจะมีความสุขไหม นะครับว่าชีวิตเรานะครับไม่ได้ต้องการแค่การงาน ชีวิตของเราต้องการความสุข ความสงบ การเงิน เวลา สุขภาพ ความสัมพันธ์ ครอบครัว คนรัก พี่น้อง ลูกพี่ลูกน้อง ญาติ เพื่อนพ้อง ครูบาอาจารย์ และผู้คนรอบตัว สังคมรอบข้าง อย่างมีความสุขครับ ขอให้ทุกคน ใช้ชีวิตนี้หนึ่งชีวิต อย่างมีความสุขในทุกๆวันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณและกับคนที่คุณรักครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ส่งต่อสิ่งดีๆ เหล่านี้ให้กับคน ที่คุณรักครับ ขอบคุณครับ เรามาร่วมหาคำตอบของคำว่าอิสรภาพทางด้านการเงินไปด้วยกันนะครับ กับวัยรุ่นสร้างเงิน Teenagers Create Money และผมจะฝากลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาร่วมสนุก มาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันจำกัดนะครับเพียง 5,000 คนเท่านั้น อายุ 20 ปีขึ้นไป หวังว่า จะได้เจอพวกคุณนะครับ ขอบคุณครับ